เรื่องในวงเล่าวันนี้ขอนำเสนอกัมพูชายุคอาณานิคม กัมพูชาดินแดนเก่าแก่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเคยรุ่งเรืองในยุคอาณาจักรขอม กลับต้องตกอยู่ในวังวนของอำนาจจากเพื่อนบ้านระหว่างสยามและเวียดนาม ตลอดศตวรรษที่ 18 ถึงต้นศตวรรษที่ 19 กัมพูชาหวังจะยืนหยัดเป็นเอกราช แต่บ่อยครั้งกลับตกอยู่ภายใต้การครอบงำของทั้งสองชาติ จนกระทั่งช่วงกลางศตวรรษที่ 19 มหาอำนาจตะวันตกได้ก้าวเข้ามาฝรั่งเศส ซึ่งเริ่มแผ่ขยายอิทธิพลจากเวียดนามใช้กลยุทธ์แห่งการทูตและความขัดแย้งเข้ายึดกัมพูชา โดยอ้างว่าจะช่วยปลดแอกจากอำนาจสยาม ในปีคศ 1863 เจ้าโรดมพรหมบริกลงนามในสนธิสัญญายอมให้ฝรั่งเศสเข้ามาเป็นผู้คุ้มครองกัมพูชาแม้พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจะพยายามทัดทานแต่ในที่สุด สนธิสัญญาก็ถูกยกเลิกและฝรั่งเศสเริ่มเข้ายึดพื้นที่เสียมราฐพระตะบองและศรีโสภณ หลังจากนั้นกัมพู